นี่นะครับเพื่อนๆบรรยากาศ พอดีนกยูงบินมาจากไหนไม่รู้นะครับเพื่อนๆไอตอนนี้หมาของผมไอ้ไข่ตุ๋นนะครับก็ไล่นะครับ แต่มันก็ลงแล้วนะครับเนี่ยฮะ สวยงามมากครับน่าจะเป็นนกยูงนะครับเนี่ย ที่กระท่อม นี่ครับ ก็ต้องไล่ออกครับเดี๋ยวไอ้ไข่ตุ๋นน่ากัดนะครับเพื่อนๆ แต่สั่นหน่อยนะครับไม่มี กันสั่นนะครับ นี่นะครับ ต้องไล่ให้มันออกเดี๋ยวไข่ตุ๋นมันกัดนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ ตุนตุนตุน นี่ครับเพื่อนมันออกมาแล้วครับ พอดีผมไม่หยดน้ำกรดยางนะครับก็เจอนะครับ เจอไข่ตุ๋นมันไล่นะครับ เนี่ยสวยงามมากครับเพื่อนๆผมก็พยายามไล่ช่วยอยู่ครับตอนนี้ เนี่ย ไข่ตุ๋นก็จ้องอยู่ฮะตุนตุนห้ามกัดนะไข่ตุ๋น ห้ามกัดนะ นี่ครับ ต้องไล่ให้มันออกไปนะครับเพื่อนๆนี่ครับไม่งั้นเจอไข่ตุ๋นกัดแน่นอน น่าจะเป็นของทางวัดนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ สวยงามมากครับ นี่ฮะ นี่ฮะนกสวยงามตอนเช้าๆนะครับเพื่อนๆต้องไล่ออกไปนะครับ นี่ฮะ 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 ไข่ตุ๋นจ้องครับตอนนี้ ตุนตุนเนี่ย ตุนห้ามกัดนะไข่ตุ๋น ห้ามกัด ตุน ครับมันมีหลายตัวนั่นนะ ตุนตุน ห้ามนะ ครับ ตุนมานี่ ห้ามกัด ห้ามกัดนะ ห้ามกัดนกยูงนะเป็นนกยูงวัดนะเข้าใจไหม ห้ามกัด นี่ ครับไข่ตุ๋นต้องจับมันไว้นะครับเพื่อนๆเนี่ยห้ามกัดนะ เพื่อนๆก็ให้มันเดินไปแล้วนะครับ นู่นนะครับ ห้ามกัดตุน นี่ครับห้ามกัดเด้อบาปเด้อห้ามกัดนะ เข้าใจไหม กัดได้เฉพาะหนูนา ห้ามกัดนกยูงนะ เนี่ย ครับไปแล้วครับเดินไปตามทางแล้วนะครับเพื่อนๆตุนตุน นู่นนะครับ ตุน ห้าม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  ครับต้องดักไข่ตุนไว้นะครับให้มันไปนะครับเพื่อนๆ เนี่ย ตุนตุน ห้ามห้ามห้าม ห้ามกัดนี่ครับเพื่อนๆไข่ตุน ตุนตุน ครับเพื่อนๆต้องไล่ให้มันไปเร็วๆนะครับ ไม่งั้นไข่ตุ๋นมันจะกัดนะครับ เฮ้ตุน มานี่ มานี่ นี่ครับเดิน ข้างหน้ามันจะเป็นทางคลองนะครับก็จะมีลาดยางนะครับ ก็น่าจะทางวัดเอามาเลี้ยงครับแต่มันก็ออกมากินตามสวนผมนะครับ เนี่ยนะครับเดินไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็พยายามช่วยออกไปนะครับไม่งั้นไข่ตุ๋นกัดแน่นอน ไข่ตุ๋นเก่งมากครับเนี่ย มันเก่งนะครับ ไก่ป่าอะไรมันกัดได้หมดนะขนาดบินสูงขนาดไหนมันไล่จนได้นะครับหนูนาอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยไม่เสร็จสักทีเลยเงี้ยหยอดน้ำกรดยางนะครับ ห้ามกัดนะตุน ตุนมานี่ ตุนครับ นี่นะครับมันออกไปแล้วครับ ก็มีอยู่หลายตัวครับ นู่นนะครับน่าจะเป็น ผัวเมียกันนะครับ นู่นนะครับ นะครับเพื่อน นู่นนะครับสองตัวนะครับ ครับก็รอดแล้วครับตอนนี้ พอเข้าเขตขึ้นคลองก็ถึงเขตวัดแล้วนะครับ ก็ช่วยได้แล้วนะครับเพื่อนๆต้องจับไอ้ไข่ตุ๋นไว้นะครับ นี่ฮะ ครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ